สวัสดี FC ทุกท่านวันนี้ <coughs> เราก็จะมาเกรียนคนกันนะ ก็พอดีพี่เพิ่งได้รับข่าวมาว่า ซูซุยปรับใหม่ให้แรงขึ้น ใช่ไหม กูว่ากูออกไปกูโดนลุมเซิงแน่ ฉันกูจะออกไป อุ้ยอะไรอ่ะอันนี้บั๊กพี่ลืมดู เมื่อกี้ไม่ใส่ มาดิ โอ้ยบาร์กี้โอ้โหไอพวกสถุนไอไก่ เล่นบาร์กี้อ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
ดูนะครับ สวยรัดหนึ่ง มาดิ ไม่ได้ตึง เฮ้ยเฮ้ยโห ผมโดนลุมแน่ไอพวกไก่ ไว้หมดเลย มาดิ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  เฮ้ยคนดูดูดิมันทำอ่ะมันลุมอ่ะมันลุมใช้บาร์กี้ด้วย แม่งคนสถุนอ่ะไอ้ยาแม่งโอ้ คนดูผมจะไหวไหมเนี่ย บาร์กี้เอ้ยคนนั้นใช้น้ำแข็ง เฮ้ยลูกแคนผมเองลูกแคนผมเอง สวยลาได้ ลาได้ โนริวะ โดนลุมเซิงจริงๆคนดู เกิดมาเพื่อโดนลุมเซิง เฮ้ย สวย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  สวย ช่วยดูแคน สวยแตก คนดูซุยปรับให้แรงขึ้นจริงๆด้วยผมเพิ่งรู้ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยครับ ก็พอดีพี่เป็นลูกหลานของ GM นะไม่อยากจะมอเท่าไหร่ เฮ้ย ดูด ดูด ล็อกไม่โดน ยิง เฮ้ยไม่โดน คนดูคนโดนลุม โอ้ยเหี้ย สวยแตก โดนลูกแคนไปดิ ใครที่อยากเข้าแข่งชาร์จคิง number one number คอนยืนหนึ่งยืนตึงวงการก็เข้าได้นะครับ โหลูกแครัส เฮ้ย ไอ้นี่ เปิด สวย เออตายไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง ต่อยต่อยโหไม่ได้ค่าหัววะ
ไม่รู้ต้องรอดู
ไม่เปิด ฮึบ ฮึบ
ก็พี่ก็ยัง
โอเคคนดู เราได้ทำการ <coughs> ฆ่าไก่ไปจนเกือบหมดแล้วคนดู พี่ก็จะย้ายเซิร์ฟนะเพราะว่า มีแต่ไก่ ฟังไว้เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟต่อไปเลย ก็คนดูหลังจากที่ <coughs> เรารอมานานประมาณ20 ล้านปีคุณไม่ได้โม้ไปใช่ไหม20 ล้านปีคนดูผมไม่ได้โม้ หานานมากก็จะเซิร์ฟที่มันตึงๆ แบบนี้ ในเวลาเสือก สวย ผมปิ๊งหน่อยนะ เอ้ย ปิงปิง ปิงไอ้ไก่เอ้ย โอ้โอ้โดนลุมโอ้กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุม เอาไหมเอามันเอามันเอามัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลัดคนดูลัด
621 067
คอมโบ โอ้คนดูผมปิงมาก
รอ
มาคุมโอ้
ไม่ต้องรอ
แตก ไม่ตาย เฮ้ย โอเค คนดู <coughs> ถือว่า วันนี้เราไม่เสียแม้สักกะ เข้าหัวเลยก็ เจอกันใหม่เซียอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะไอ้ไก่